นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวน้อยหมีหมาพลัดหลงสำหรับน้องอัญชันนะคะ ที่มีแฟนคลับติดตามเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ น้องอัญชันนะคะก็ทุกวันนี้รู้จักควงขวดนมดูดเองแล้วนะคะทุกคน และวันนี้ก็จะมาพามาดูบ้านหลังใหม่ของน้องอัญชันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยและใหญ่ขนาดไหน มีทั้งบ่อน้ำ มีทั้งของเล่น มีทั้งขอนไม้ที่น้องอัญชันชอบปีนป่ายมากๆเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ว่าน้องอัญชันจะทำอะไรกันบ้างในบ้านหลังใหม่หลังนี้นะคะ สำหรับน้องอัญชันนะคะ ก็เป็นหมีหมาพลัดหลงนะคะ ถ้าหากว่าใครพบเจอการกระทำความผิดเกี่ยวกับป่าไม้และสัตว์ป่าหรือสัตว์ป่าพลัดหลงบาดเจ็บนะคะ ก็สามารถโทร 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงได้เลยนะคะ